หากคุณพบสิ่งนี้ที่ชายหาดถ้ำหินปะการังแบบนี้คุณอย่าพลาดเด็ดขาด เด็กคนนี้ตรงหน้าเป็นนักตกปลาฝีมือเยี่ยมแน่นอน เขาเอาเนื้อปลามาเกี่ยวเบ็ดเป็นเหยื่อล่อ โดยไม่ลังเลก็โยนลงไปในถ้ำที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น เนื่องจากทุกครั้งที่น้ำลงจะทำให้ที่นี่โดดเดี่ยว ดังนั้นถ้ำแบบนี้มักจะมีสิ่งที่คาดไม่ถึงให้เก็บเกี่ยว แน่นอนว่าไม่ถึงนาที สายเบ็ดก็ส่งสัญญาณว่ามีปลาติดเบ็ด แต่ไม่คาดคิดว่าที่ดึงกลับมาคือ ปลาหินตายตัวหนึ่ง เขาว่ากันว่าปลาตายจะหลุดจากเบ็ดแล้วไป แต่เด็กคนนี้ไม่เชื่อเลย อยากจะดูว่าถ้ำนี้ซ่อนอะไรไว้ สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ดุร้ายแบบไหน ดังนั้นเขาจึงโยนเนื้อปลาชิ้นใหญ่กว่าเดิมลงไป พร้อมกับที่เหยื่อล่อถูกคลื่นทะเลพัดเข้าไปในถ้ำลึก สายเบ็ดส่งสัญญาณว่ามีปลาติดเบ็ดอีกครั้งอย่างรวดเร็ว เด็กชายก็ไม่ลังเลเลย ยกสายเบ็ดขึ้นอีกครั้งเพื่อแทงปลา จากนั้นใช้มือทั้งสองข้างสลับกันดึงสายเบ็ดกลับมา แต่เจ้าปลาที่กัดเบ็ดนี้ก็ไม่ยอมง่ายๆ พยายามดึงสายเบ็ดหนีไปยังส่วนลึกของถ้ำ แม้ว่าสายเบ็ดจะรัดมือของเด็กชายจนเจ็บ แต่ยิ่งรู้สึกแบบนี้เขากลับยิ่งตื่นเต้น อดทนต่อความเจ็บปวดและค่อยๆดึงสายเบ็ดกลับมา และในขณะนี้มีสิ่งที่ดูฉูดฉาด ปลาตัวใหญ่ก็ปรากฏขึ้นที่ปากถ้ำ เมื่อเห็นว่าจับปลาหินตัวใหญ่ได้ขนาดนี้ พ่อแก่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีใจ รีบเข้าไปข้างหน้าและจับปลาน้ำหนัก เจ็ดแปด กิโล ปลาหินลายเสือดึงขึ้นมาจากน้ำ ดูเหมือนว่าปลาตะวันออกที่ตายไปเมื่อกี้ ถูกมันกัดไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากการดึงดันอย่างรุนแรงก็กลายเป็นแบบนั้น นี่คือถ้ำที่มหัศจรรย์ ชาวประมงสามารถตกปลาได้อย่างต่อเนื่อง และปลาภายในถ้ำก็ไม่มีวันหมด พวกเขายังสามารถตกปลาและย่างปลาไปพร้อมกัน ชีวิตที่สบายเช่นนี้ทำให้คนอิจฉาจริงๆ ชาวประมงเหล่านี้มาตกปลาเมื่อไม่กี่วันก่อน โดยบังเอิญพบถ้ำหินนี้ที่นี่ ดังนั้นวันนี้พวกเขาจึงเตรียมมาสำรวจ ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในถ้ำหิน ก็พบว่ามีถ้ำที่นำไปสู่แม่น้ำใต้ดิน และเมื่อเขาเห็นสภาพในแม่น้ำ ทำให้เขาตื่นเต้นมาก ทันใดนั้นเขาก็มีความคิด ดังนั้นเขาจึงเริ่มค้นหาในถ้ำหินอีกครั้ง ไม่นานก็จับปูสะเฉนออกมาจากรอยแยกหิน ปูสะเฉนนี้มีประโยชน์มาก และที่นี่ก็มีปูสะเฉนแบบนี้อีกมาก ไม่นานก็จับได้เกือบครึ่งถัง จากนั้นเขาก็ทุบเปลือกหอยออก เขาจับปูสะเฉนข้างในออกมาทีละตัว จากนั้นเขาก็เอาปูสะเฉนที่เปลือยเปล่า ฉีดด้วยเครื่องเทศชนิดหนึ่ง แล้วแขวนไว้บนเบ็ดเป็นเหยื่อล่อ ปูสะเฉนชนิดนี้เป็นสิ่งล่อที่ร้ายแรงสำหรับปลาในน้ำ ทันทีที่สายเบ็ดถูกโยนลงไป ก็มีปลามากัดเบ็ด เขารีบดึงสายเบ็ดกลับ ลากขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นปลากระพงตัวเล็ก แม้ว่าปลาจะไม่ใหญ่ แต่สามารถพิสูจน์ได้ว่านี่เป็นจุดตกปลาที่ดี เขาถอดปลาลงมา แล้วโยนลงบนพื้นทันที แล้วแขวนปูสะเฉนอีกตัว ขณะนั้นเขากลับพบว่ามีปลามากมายใต้น้ำ รีบโยนลงไปอีกครั้ง การตกครั้งที่สองแทบจะทันทีที่เหยื่อลงน้ำ ก็มีปลามากัดเบ็ดอีกครั้ง ไม่นานก็ยกปลาขึ้นมาอีกตัว ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกเล็กน้อย เพียงไม่กี่นาทีก็จับปลาได้สองตัว ทรัพยากรนี้ดีเกินไปแล้ว และนี่เพิ่งจะเป็นการ warm up เท่านั้น ต่อไปยังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมาย การตกครั้งที่สามนี้ก็ยกสายขึ้นได้อย่างรวดเร็ว หลังจากยกขึ้นมา ปลาตัวแล้ว เห็นได้ชัดว่าปลาที่ตกได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ฉีดเครื่องเทศบางอย่างบนปูสะเฉนอีกครั้ง แล้วจึงเกี่ยวเหยื่ออีกครั้ง โยนเบ็ดครั้งที่สี่ลงไป แต่การตกครั้งนี้กลับได้ปลาที่ไม่เหมือนเดิม กลับยกขึ้นมาได้ปลาหนู ปลาชนิดนี้มีราคาแพงมาก ในประเทศสามารถขายได้ในราคาสูงถึง แปดแส ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 ต่อจิน และชาวประมงเหล่านี้ก็ถอดเบ็ดออก แล้วโยนมันลงบนพื้น นี่มันเสียของจริงๆ และการตกครั้งที่หกนี้ก็ได้ปลาสีเขียวสวยงาม เพิ่งถอดเบ็ดออกจากปลา มันดิ้นอย่างแรง หลุดออกไปได้ทันที เนื้ออ้วนที่อยู่ในปากก็หายไป แต่ชาวประมงไม่ตื่นตระหนกเลย และไม่กังวลว่าจะตกปลาไม่ได้ที่นี่ และต่อไปปลาก็มาเรื่อยๆ แม้จะไม่มีปลาใหญ่ แต่พวกเขาก็ไม่รังเกียจ ใช้เวลาสิบนาทีในการจับปลาได้มากมาย ปลาพวกนี้เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้ว คนหนึ่งก่อไฟในถ้ำ ศิลปินจัดการทำความสะอาดสิ่งที่จับได้ทั้งหมด แล้วนำปลาพวกนี้มาเสียบไม้ย่าง จากนั้นนำไปย่างบนไฟแรง ไฟจากไม้ทำให้ปลาสดๆย่างจนมีน้ำมันซึมออกมา กลิ่นหอมฟุ้งกระจาย ปลาทะเลสดหวานพร้อมซอสมะเขือเทศที่ทำเอง กัดคำหนึ่งน้ำมันซึมออกมา ชีวิตชาวประมงแบบนี้ คุณชอบไหม